รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษากศนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับรายการการจัดการศึกษาออนไลน์ผ่านรายการโทรทัศน์ดิจิตัลนะคะวิชาพัฒนาตนเองชุมชนสังคมรหัสวิชาสคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สามระดับประถมศึกษาค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับครูไก่ค่ะในตอนที่ สิบเอ็ด นะคะวิธีการจัดเก็บวิเคราะห์ข้อมูลอย่างง่าย และเผยแพร่ข้อมูลค่ะ นักศึกษาเตรียมความพร้อมนะคะให้เรียบร้อยโดยหยิบกระดาษปากกานะคะเอกสารประกอบการเรียนและก็ตั้งใจเรียนให้ดีๆนะคะเพื่อที่จะได้นำความรู้เนื้อหา ที่ได้อย่างเต็มที่นะคะไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้นะคะ ครูไก่ขอทบทวนเนื้อหาในตอนที่แล้วนะคะที่เราได้เรียนมาเกี่ยวกับเรื่องการจัดเก็บการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างง่ายและการเผยแพร่ข้อมูลค่ะ วิธีการเก็บข้อมูลมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีดังนี้ หนึ่ง การเก็บข้อมูลโดยการสังเกต สอง การเก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์ สาม การจัดเก็บข้อมูลโดยการสำรวจ สี่ การเก็บข้อมูลโดยการสอบถาม หนึ่ง วิธีการจัดเก็บข้อมูลโดยการสังเกต การเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการสังเกตเป็นวิธีการเก็บข้อมูลโดยการสังเกตโดยตรงจากปฏิกิริยาท่าทางหรือเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะใดขณะหนึ่งและจดบันทึกไว้โดยไม่มีการสัมภาษณ์วิธีนี้ใช้กันอย่างกว้างขวางในการวิจัยเช่น จะศึกษาดูปฏิกิริยาของผู้ขับรถบนท้องถนนภายใต้สภาพการจราจรต่างๆกัน ประเภทการเก็บข้อมูลโดยการสังเกตที่ใช้ในเชิงคุณภาพมีอยู่สองประเภทคือ หนึ่ง การสังเกตแบบมีส่วนร่วม สอง การสังเกตแบบไม่มีส่วนร่วม หนึ่ง การสังเกตแบบมีส่วนร่วม คือการสังเกตที่ผู้สังเกตเข้าไปใช้ชีวิตร่วมกับกลุ่มคนที่ถูกศึกษา มีการทำกิจกรรมร่วมกัน จนผู้ถูกศึกษายอมรับว่าผู้สังเกตมี สถานภาพ บทบาท เช่นเดียวกับตน ผู้สังเกตจะต้องปรับตัวให้เข้ากับกลุ่มคนที่ศึกษา โดยอาจจะเข้าไปฝังตัวอยู่ในเหตุการณ์ เข้าไปอาศัยอยู่ในชุมชนเป็นเวลานาน จนคนในชุมชนรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา สอง การสังเกตแบบไม่มีส่วนร่วม คือการสังเกตที่ผู้วิจัยเฝ้าสังเกตอยู่วงนอก ไม่เข้าไปร่วมในกิจกรรมที่ทำอยู่ ข้อดีของวิธีการสังเกตแบบมีส่วนร่วม หนึ่ง ทำให้ผู้วิจัยได้รับการยอมรับและสนิทสนมกับกลุ่มที่จะศึกษา โดยที่ผู้ถูกสังเกตไม่รู้ตัวว่าถูกสังเกตหรือเฝ้าดู จึงมีพฤติกรรมที่เป็นไปตามธรรมชาติ ทำให้ได้ข้อมูลที่เป็นจริง สอง ทำให้เห็นภาพรวมของเหตุการณ์ต่างๆ อย่างเป็นธรรมชาติมากที่สุด ทำให้เข้าถึงข้อมูลได้ง่าย สาม สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ซ้ำๆ ข้อจำกัดของวิธีการสังเกตแบบมีส่วนร่วม หนึ่ง มักใช้ได้กับการศึกษากลุ่มเล็กๆ สอง ต้องระมัดระวังมิให้ตนเองเข้าไปมีความรู้สึกร่วมและผูกพันทางอารมณ์ จนขาดความเที่ยงตรง อาจเป็นเหตุให้มีอคติ หรือเข้าข้างกลุ่มที่กำลังศึกษาได้ ข้อมูลก็จะขาดความเที่ยงตรง สาม การจดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ทำได้ลำบากขณะอยู่ร่วมกิจกรรมกับกลุ่ม ข้อดีของวิธีการสังเกตแบบไม่มีส่วนร่วม หนึ่ง มักใช้ในการเริ่มต้นเก็บข้อมูลทำได้ง่าย สอง ไม่ต้องเสียเวลาให้ได้รับการยอมรับจากกลุ่มศึกษา เพราะมีบทบาทเป็นคนนอก ทำให้มีโอกาสเกิดอารมณ์ร่วมน้อย สาม เก็บข้อมูลในระยะเวลาสั้น และสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายน้อยกว่าวิธีการสังเกตแบบมีส่วนร่วม ข้อจำกัดของวิธีการสังเกตแบบไม่มีส่วนร่วม หนึ่ง ถ้าผู้สังเกตรู้ว่าถูกสังเกต อาจทำให้ไม่แสดงพฤติกรรมที่เป็นธรรมชาติออกมา สอง ข้อมูลที่ได้ไม่ละเอียดหรือสมบูรณ์เท่ากับวิธีการสังเกตแบบมีส่วนร่วม วิธีการเก็บข้อมูลโดยการสังเกต จึงจำเป็นต้องมีข้อกำหนดต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กำหนดจุดมุ่งหมายที่แน่นอน สอง วางแผนอย่างเป็นระบบ กำหนดกรอบการสังเกตและระยะเวลาให้ชัดเจน สาม บันทึกเหตุการณ์และเรื่องราวที่ตรงตามความต้องการ สี่ สามารถทดสอบเพื่อความถูกต้องและน่าเชื่อถือได้ การเก็บข้อมูลโดยการสังเกตแบ่งออกเป็นขั้นตอนต่างๆที่สำคัญสี่ขั้นด้วยกันดังนี้ หนึ่ง ขั้นเตรียมการสังเกต สอง ขั้นการสังเกต สาม ขั้นการบันทึกข้อมูล สี่ ขั้นเสร็จสิ้นการสังเกต สรุปข้อมูลโดยการสังเกต เป็นการเก็บข้อมูลโดยการสังเกต แม้ว่าจะดูเหมือนง่ายและสะดวก แต่ถ้าให้ได้ข้อมูลที่จัด ผู้สังเกตจะต้องเฝ้าดูด้วยความเอาใจใส่ โดยการสังเกตและรับรู้ด้วยตา หู และสัมผัส จะทำให้การคลาดเคลื่อนน้อยที่สุด ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เราก็ทบทวนเนื้อหาที่คราวที่แล้วไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง วิธีการจัดเก็บ วิเคราะห์ข้อมูลอย่างง่าย และการเผยแพร่ข้อมูล ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนนะคะ เราก็จะมาทราบถึงวัตถุประสงค์ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังกันก่อนนะคะ วัตถุประสงค์ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หนึ่ง บอกวิธีการจัดเก็บ รวบรวมข้อมูลในด้านต่างๆได้ สอง นะคะ วิเคราะห์ข้อมูลตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคมได้ เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อเรารู้จุดประสงค์การเรียนรู้แล้ว ครูมีแบบทดสอบก่อนเรียนให้นักศึกษาได้ลองทำกันดูนะคะ เพื่อเป็นการวัดผลก่อนเรียนและหลังเรียนของนักศึกษา สิ่งที่สำคัญนักศึกษาจะต้องเตรียมนะคะ ในตอนนี้ก็คือกระดาษปากกานะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักศึกษา พอจะทำแบบทดสอบกันได้ไหมคะ อยากรู้ไหมคะว่าเราทำถูกกันกี่ข้อ ตอนช่วงท้ายนะคะ เราจะมีเฉลยในท้ายรายการค่ะ นักศึกษาพร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวครูจะพานักศึกษาเข้าสู่เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง วิธีการจัดเก็บ วิธีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างง่าย และการเผยแพร่ข้อมูลค่ะ วิธีเก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์ แบบสัมภาษณ์ก็คือ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล มีลักษณะเป็นข้อความ เป็นคำถามที่รวบรวมข้อมูล ใช้เป็นแนวทางในการซักถาม และพูดคุยผู้ให้สัมภาษณ์ การเก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์ สามารถจำแนกตามความเหมาะสมของงานได้ดังนี้ หนึ่ง สัมภาษณ์เป็นรายบุคคล ผู้ถูกเลือกถือว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างที่เป็นตัวแทนของประชากรที่จะศึกษา หรือเรียกให้ง่ายๆว่าเป็นตัวแทนของเรื่องที่ต้องการรู้ ซึ่งการสัมภาษณ์เป็นรายบุคคล เป็นการซักถามพูดคุยกันระหว่างผู้สัมภาษณ์และผู้ให้สัมภาษณ์ เป็นการถามเจาะลึกคำตอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน การถามนอกจากจะให้อธิบายแล้ว จะต้องถามถึงเหตุผลด้วย สอง สัมภาษณ์ผู้รู้ที่ให้ข้อมูลหลักหรือข้อมูลสำคัญ เป็นการสัมภาษณ์คนอื่น ไม่รู้ เป็นบุคคลที่แตกต่างจากคนอื่น มีความรอบรู้ข้อมูลต่างๆ ในเรื่องที่ผู้สัมภาษณ์ต้องการ เพราะเป็นการสัมภาษณ์ที่เจาะลึกได้แก่ ปราชญ์ชาวบ้าน นักวิชาการ นักธุรกิจ ผู้นำท้องถิ่น เป็นต้น สาม สัมภาษณ์เป็นกลุ่ม เป็นการสัมภาษณ์เพื่อหาข้อมูลจากกลุ่มบุคคลที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องการศึกษา วิธีการแบบนี้อาจจะเรียกว่าซักถามหรือสนทนากลุ่ม ทุกคนออกความคิด และซักถามได้อย่างเสรี ขั้นตอนเตรียมการเก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์ดังนี้ หนึ่ง เตรียมตัวผู้สัมภาษณ์ สอง ทำหนังสือขอความร่วมมือ สาม เตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการสัมภาษณ์ให้พร้อมใช้งาน สี่ ส่งแบบสัมภาษณ์ให้ผู้ให้ข้อมูล ได้ทำความเข้าใจและเตรียมตัว ห้า ขั้นการสัมภาษณ์ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมตัวผู้สัมภาษณ์ นัดประชุมชี้แจง ให้เข้าใจแบบสัมภาษณ์ และที่สำคัญต้องเข้าใจทั้งด้านภาษาวัฒนธรรม และประเพณีของท้องถิ่น รวมถึงผู้ให้สัมภาษณ์และสถานที่ทำการสัมภาษณ์ ขั้นตอนที่สอง ทำหนังสือขอความร่วมมือ กำหนดวัน เวลา และสถานที่ ซึ่งจัดเตรียมไว้เพื่อการสัมภาษณ์ และอย่าลืมตรวจสอบให้แน่ชัดว่าติดต่อประสานงานครบถ้วนแล้ว ขั้นตอนที่สาม เตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการสัมภาษณ์ให้พร้อมใช้งาน เช่น ดินสอ ปากกา กระดาษ เป็นต้น เพื่อใช้ในการบันทึกหรือจุดจดโน้ต ประเด็นสำคัญในระหว่างการสัมภาษณ์ ขั้นตอนที่สี่ ส่งแบบสัมภาษณ์ให้ผู้ให้ข้อมูลได้ทำความเข้าใจ และเตรียมตัวให้พร้อมก่อนการสัมภาษณ์ เพื่อให้ผู้ถูกสัมภาษณ์ได้เตรียมตัวในการตอบ รวดเร็วและตรงประเด็นในการตอบ ขั้นตอนที่ ห้า การสัมภาษณ์ ชี้แจงจุดประสงค์ในการเก็บข้อมูล บอกความสำคัญของตัวผู้ให้สัมภาษณ์เพื่อกระตุ้นให้ได้ข้อมูลที่แท้จริง บอกประโยชน์และผลกระทบจากการเก็บข้อมูล และผลกระทบที่เกิดขึ้น เพื่อจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วน พยายามให้ผู้ให้สัมภาษณ์ตอบคำถามให้มากที่สุด ไม่ถามนำ พยายามให้ได้ประเด็นที่ต้องการ ขั้นการบันทึกผลการสัมภาษณ์ ขณะที่ผู้สัมภาษณ์นั้น อาจบันทึกได้ไม่ครบถ้วน จึงต้องทบทวนผลการสัมภาษณ์อีกครั้ง หลักการปฏิบัติในการทบทวน ผลการสัมภาษณ์ที่ต้องจดนำไปใช้มีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ควรบันทึกผลทันทีระหว่างการสัมภาษณ์หรือหลังการสัมภาษณ์ผ่านไปได้ไม่นาน เพราะจะได้ไม่หลงลืมหรือได้ข้อมูลคลาดเคลื่อนไปจากความจริง ข้อที่สอง ควรบันทึกผลตามความจริงเท่านั้น และต้องไม่เพิ่มความคิดเห็นของผู้สัมภาษณ์เข้าไป ขั้นสิ้นสุดการสัมภาษณ์ หนึ่ง ดูความถูกต้องของข้อมูล สอง ขอบคุณผู้ให้ข้อมูลที่ช่วยให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ไปแล้ว ครูก็มีกิจกรรมนะคะ สนุกๆให้นักศึกษาได้ทำกันค่ะ ให้นักศึกษานะคะ ชวนเพื่อนหนึ่งคน ช่วยกันทบทวนและพูดคุยเกี่ยวกับขั้นตอนการเก็บข้อมูล โดยการสัมภาษณ์ที่ครูได้สอนไปข้างต้นนะคะ จากนั้นก็สรุปย่อในสมุดบันทึกหรือกระดาษนะคะ พยายามหาโอกาสเล่าผลสรุป นี้ให้เพื่อนฟัง หรือให้คนอื่นฟังนะคะ จากนั้นนะคะให้นักศึกษาเก็บสรุปย่อไว้ค่ะ เขียนชื่อนามสกุล กศน.ตำบล แล้วก็ส่งครูที่ปรึกษานะคะ เพื่อตรวจสอบ อย่าลืมว่าการเรียนรู้เรื่องใดก็ตาม ถ้าได้ทบทวนบ่อยครั้ง และพูดแลกเปลี่ยนความรู้ และประสบการณ์กับผู้อื่น ย่อมเป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ วิธีการเก็บข้อมูล นอกจากจากการสังเกต สัมภาษณ์ ยังเก็บข้อมูลโดยการสำรวจ การสอบถาม และรวบรวมข้อมูลที่ผู้อื่นรวบรวมไว้แล้ว ค่ะ ต่อจากนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเก็บข้อมูลโดยการสำรวจค่ะ การเก็บข้อมูลโดยการสำรวจ เป็นการออกไปเก็บข้อมูลจากสถานที่จริง เช่น สำรวจข้อมูลเกี่ยวกับแมลง ทำลายต้นข้าวในนาข้าว ต้องสำรวจในแต่ละที่เพื่อนำข้อมูลมา กำจัดแมลงที่ทำลายต้นข้าวเป็นต้น ขณะที่เราสำรวจก็ต้องบันทึกข้อมูลไว้ให้ชัดเจน เพราะข้อมูลที่ได้มาจากนาข้าวแต่ละแปลงต้องรวบรวมไว้เพื่อวิเคราะห์วิธีการในการกำจัดและทำลายแมลงที่เป็นศัตรูข้าว การเก็บข้อมูลโดยการสอบถาม เป็นการเก็บข้อมูล โดยการสอบถาม เก็บจากใครบ้างคะ เก็บจากประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างที่ศึกษาโดยใช้แบบสอบถาม ซึ่งเรามีแบบสอบถามให้คนที่เราต้องการ รู้ข้อมูลตอบกลับมา การเก็บข้อมูลอย่างนี้สามารถทำได้สี่วิธีดังนี้ การเก็บข้อมูลโดยการสอบถาม วิธีที่หนึ่ง ส่งแบบสอบถามทางไปรษณีย์ โดยจะต้องกำหนดระยะเวลาส่งแบบสอบถามที่ตอบแล้วกลับคืนที่ชัดเจน และใช้วิธีนี้ถ้าผู้ตอบอยู่ห่างไกล ค้นหาหรือติดตามไม่สะดวก วิธีที่สอง ส่งแบบสอบถามให้กับมือผู้ตอบ โดยกำหนดวิธีรวบรวม เพื่อส่งกลับคืนให้เวลาผู้ตอบส่งกลับคืน หรือให้เวลาผู้ตอบแล้วค่อยดำเนินการ ส่งแบบสอบถามนั้นกลับมาให้ผู้ถาม อาจจะส่งไปทางไปรษณีย์หรือช่องทางอื่นที่ติดต่อได้ วิธีที่สาม ฝากผู้นำท้องถิ่นไปแจกจ่ายให้ถึงมือ ผู้ตอบแบบสอบถาม แล้วรวบรวมส่งคืน หรือให้เวลาผู้ตอบ จากนั้นนำแบบสอบถามที่ตอบแล้วส่งคืนทางไปรษณีย์หรือทางช่องทางอื่นเป็นต้น วิธีที่สี่ ขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่แจกแบบสอบถามและรวบรวมส่งกลับคืน หรือหน่วยงานเจ้าหน้าที่ของแบบสอบถามไปเก็บแบบสอบถามจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ซึ่งรวบรวมไว้แล้ว การวิเคราะห์หมายถึงการศึกษาค้นคว้า ด้วยความละเอียดรอบคอบในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นตามต้องการที่จะนำไปใช้ในลักษณะของข้อมูลและสถิติต่างๆ การวิเคราะห์ข้อมูลหมายถึงการดำเนินการเพื่อสรุป ความสำคัญของข้อมูลที่จะนำไปใช้ให้ตรงกับความเป็นจริง ตรงตามความต้องการ จากนั้นจึงนำไปใช้ องค์ประกอบของการวิเคราะห์ข้อมูลมี ห้า ประการที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ความสำคัญของปัญหา สอง ความเป็นไปได้ สาม ความน่าสนใจและทันต่อเหตุการณ์ สี่ ความน่าสนใจของผู้วิเคราะห์ ห้า ความสามารถที่จะทำให้บรรลุผล เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้เนื้อหาที่ครูสอนมาแล้วนั้น นักศึกษาลองทำแบบทดสอบเพื่อวัดความเข้าใจของตนเองว่าเข้าใจเนื้อหามากน้อยเพียงใด ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ หลังจากทำแบบทดสอบหลังเรียนแล้ว นักศึกษาเป็นยังไงบ้างคะทำกันได้หรือเปล่า คุณครูคิดว่านักศึกษาที่ตั้งใจฟังและจดบันทึกระหว่างที่ครูสอน คงได้ ทำได้ทั้งหมดแน่ๆนะคะ นักศึกษาคงพร้อมแล้ว เราไปดูเฉลยแบบทดสอบกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ใครทำคะแนนกันได้เท่าไหร่ นักศึกษาสามารถนำผลคะแนนก่อนและหลังนะคะ มาเทียบกันดู เพื่อดูการพัฒนาของตนเองว่าเป็นที่น่าพอใจไหม และสำหรับนักเรียนที่ยังไม่พอใจนะคะ ในคะแนนของตน นักศึกษาสามารถดูย้อนหลังค่ะ ทำความเข้าใจในบทเรียนนี้ได้นะคะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะของรายการวิชาพัฒนาตนเอง ชุมชนสังคม ระดับประถมศึกษา หวังว่านักศึกษาจะได้รับความรู้ความสนุกในเนื้อหาจากครูในครั้งนี้ สิ่งที่สำคัญที่ทิ้งไม่ได้เลยก็คือ ขอให้นักศึกษากลับมาทบทวนในบทเรียนเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะ ในหนังสือเรียนวิชา พัฒนาตนเองชุมชนสังคม สคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ระดับประถมศึกษา หรือ คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ครูเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่สายสำหรับคนใฝ่รู้สำหรับวันนี้หากนักศึกษามีปัญหาหรือข้อสงสัยในหัวข้อใด เรื่องใดอย่าปล่อยไว้นานนะคะ ให้นักศึกษารีบติดต่อประสานกับครูประจำกลุ่มนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการวิชาพัฒนาตนเองชุมชนสังคมนะคะ ระดับประถมศึกษา แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ